มาสวัสดี เก้าพันหนึ่งร้อย คนดูค่ะ ไลฟ์เยอะ ไอ้ยังไล สวัสดี เก้าพันหนึ่งร้อย คนดูค่ะขอสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน คนแล้วกันนะคะวันนี้เราจะให้แนวทางรัฐบาลไทยในไลฟ์นี้นะคะ ตะกี้มันหลุดนะคะพอหลุดเสร็จก็เลยไปทำอย่างอื่นก่อนนะคะก็เลยกลับมาไลฟ์นะคะ สวัสดีนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งหมื่นสองพัน คนใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ งวดที่แปดมาแล้วงวดที่เก้าก็ต้องมาเป้าหมายของปีนี้คืออยากให้รัฐบาลไทยเข้า ยี่สิบงวด เป้าหมายของปีนี้คืออยากให้รัฐบาลไทยเข้ายี่สิบงวด ขอแค่ยี่สิบงวดพอใจ จริงๆ หลายคนรอนะว่าแม่รัฐบาลไทยงวดนี้ฟันอะไร ฟันเงินค่ะ ฟันเงิน ฟันเงินอย่างเดียว เว้ย เว้ยมีลิ้นเบรกด้วย
ง่วงกินน้ำ
มียิน เกลียดมัน สวัสดี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยมากันมาพร้อมๆกันเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหนึ่งจะให้แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้ไปซื้อลอตเตอรี่กันก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะเพราะวันนี้วันที่สิบแล้วอีกหกวันรวยอีกแล้วนะคะรัฐบาลไทยงวดนี้ไม่ขออะไรเลยค่ะขอให้ทุกคนเตรียมมาทั้งหมดสามอย่างค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้ไม่ขออะไรจากลูกค้าเลยค่ะไม่ขออะไรจากลูกเพจไม่ขออะไรจาก เอฟ ซี ไม่ขออะไรจากสมาชิกในกลุ่ม V ขอสามอย่างค่ะอย่างแรกเตรียมเสื้อสีเขียวค่ะอย่างที่สอง เตรียม เสียงมากรีดค่ะอย่างที่สามเตรียมกระเป๋ามาใส่ตังค่ะ มานี่มา มานี่มา มาเร็วๆมาเอามาโชว์ก่อน ขอแค่สามอย่างนี้พอค่ะหนึ่งมีตัวอะไรให้ดูค่ะ จริงๆแล้วอดีตเขาน่าจะเกิดเป็นโอ้ย
เล่นอ่างมาก่อน
นี่ค่ะเขาเป็นเอ่อทารกที่ผสมกับคางคก เลยออกมาเป็นทาคก <laughs> สวัสดีก้าแม่ง ตัวใหญ่กว่าน้ำอีก แต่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 ดึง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 ยิ้ม แต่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 ดึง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 
น้าจำไม่ไหวแล้ว
นี่กูสู้มึงไม่ได้มึงไปเลย น้องมิลินค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าเข้ากล้องเราดิ ไม่ได้วะใจแม่งได้วะ
เอ้ยมันมิลินน่าอยู่นี่
แต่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 ดึงแต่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  จึงจึงจึงอะจึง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 แต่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  ไป
มา
ไอ้นี่ พี่ภูมิพี่ภูมิ น้าภูมิมาน้าภูมิมาแต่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 มันเห็นตัวเองในโทรศัพท์
อืมมามาให้นะอะไร
ไปอย่าว่าหลาน มันเป็นทารกผสมกับคางคกเลยกลายเป็นทาคกค่ะ
ไม่ยอมมา
มันไม่ยอมไปหาแม่มัน
มามานี่ได้นะอะไรก่อน
แต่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  แอลลั่นปัดเร็วๆลั่นปัด มันจะกระจาย นายหยิกมากมิลินเป็นหลานสาวหนึ่งเองค่ะหลาน แต่เจ้าคนสวย เขาเคยเป็นทารก
แล้วกินคางคก
แต่หลังจากที่เขาเป็นทารกเนี่ยเขาได้กินคางคกเข้าไป ก็เลยเปลี่ยนจากทารกมาเป็นทาคกแทน
ก็นั่งมอง
มองไหม มันอย่าใช้คำว่ามันสมบูรณ์ค่ะพี่อัชราต้องใช้คำว่ามันอ้วนค่ะ
ไม่อ้วน
เอา เอาผอมผอมค่ะเป็นเด็กผอมน้ำหนักประมาณสัก สองโลนิดๆหมายถึงว่าขาข้างซ้ายของมันนะคะสองโลนิดๆข้างเดียว
ตอนเกิด
แต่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  อีนี้มึงบ้ายอกูแล้วเนี่ย กูว่า มาสวัสดี สองหมื่นแปดพันสองร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดี สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอ สามหมื่น คนแล้วกันเราจะปล่อยรัฐบาลไทยไลฟ์แรกนะคะ ขอโทษที่ปล่อยช้านะคะแต่จริงๆแล้วสมาชิกในกลุ่ม วี ไอ พี คือจะได้ไปหมดแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลย ลูกค้าหนึ่งจะบอกแบบนี้ค่ะ ใครที่เข้ามาในไลฟ์สดแล้ว ขอสามอย่าง งวดนี้เรายังใส่เสื้อสีเขียวเหมือนเดิมนะคะและหนึ่งจะบอกว่าเสื้อสีเขียวที่ลูกค้าสั่งมา ถ้าลูกค้าปังกับหนึ่งเฮงกับหนึ่งลากยาวกันไปจนปู่เสร็จเนี่ยหนึ่งอยากขอความกรุณาลูกค้าถ้าใครสะดวกเดินทางมาในวันที่ปู่เสร็จแล้วมีการจัดพิธีบวงสรวงเนี่ย หนึ่งอยากให้มา อยากให้มา แก้มน่าจะข้างละโลไหมคะหน้าฟันมา ใช่ค่ะจริงๆแล้วคือมันอมเด็กอยู่ในปากนะคะมัน มันเป็นคางคกที่โดดมาแล้วก็มากินหลานหนึ่งเข้าไป ไหลไหลอยู่เดี๋ยวค่อยเล่นดิ เล่นอะไรกับกูตลอดไม่ได้เอ้ยกูไหลอยู่ ไอ้โถ่ไอ้เฮ้ย ไอ้กูไหลอยู่อ่ะเดี๋ยวดิ ได้ไหมอ่ะ ทำทำทำหน้าทำทำหน้า รอก่อนเดี๋ยวค่อยเล่น กูไลฟ์อยู่ เขารอหวยเนี่ย
หนูล้อเล่น
หนูรอเล่น มันไม่ถูกกันหนึ่งนะคะแต่พอมันมาอยู่เนี่ยเนี่ยครั้งเนี้ยมันเริ่มรู้สึกว่ามันเอออยากเล่นด้วยอยากอยู่ด้วย
เดี๋ยวไปไปเดี๋ยวแม่พาไปเล่นแม่พาไปเล่น
เพราะว่ามันกลัวไม่ได้มรดกค่ะ
เมื่อวานนี้เรียนโรงเรียนน็อตไปแล้วนะ
วันนี้เลยสวัสดี สามหมื่นหกร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์รัฐบาลไทยงวดนี้บอกเลยนะคะขอสามอย่างค่ะน้องน่ารักมากขอบคุณมากๆนะคะ ขอสามอย่างอย่างแรกค่ะเตรียมเสื้อสีเขียวอย่างที่สองเตรียมเสียงเมื่อกี้ค่ะหญิงมิ <laughs> ป้านางบอกป้าป้านางบอกหญิงมิ
ป้านาง เอฟ ซี ทุกโพสต์
เออป้านางของทุกคน
ไปไปไปแม่พาไป
อย่างที่สามเตรียมกระเป๋ามาใส่ตังค์นะคะ อย่างที่สามเตรียมกระเป๋ามาใส่ตังค์เตรียมมาให้พร้อมลูกค้าล่าสุดลูกค้าบอกว่าแม่ขากระเป๋าดูดซับที่แม่ให้ ซี เอฟ อะค่ะใส่เงินไม่พอเดี๋ยวรบกวนแม่ทำย่ามเป็นรุ่น limited เลยได้ไหมคะแม่ขอเป็นย่ามเลยเอามาไว้ใส่เงินเลยบอกได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้น้องน่ารักดีนะคะขอบคุณนะคะเป็นแบบเป็นหลานค่ะแต่หนึ่งจะเป็นคนที่พูดไม่เพราะกับหลานหนึ่งก็จะไม่ได้พูดเพราะกับลูกหนึ่งก็ไม่พูดเพราะค่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งบ้านหนึ่งจะประมาณนี้เลยค่ะเป็นสไตล์นี้เพราะว่าพ่อแม่หนึ่งก็เลี้ยงแบบนี้เลย แม่หนึ่งก็จะเป็นสายแบบ hardcore ไม่ได้แบบนั่งแบบหนูค้าหนูขาอะไรแบบเนี้ยเป็นสายแบบนี้อ่ะสวัสดี สามหมื่นสามพัน คนดูหนึ่งบอกลูกค้าแล้วแล้วงวดนี้เป็นงวดที่ เราจะได้รับเสียงกรี๊ดกันอีกครั้งแต่หนึ่งบอกแล้วนะคะรัฐบาลไทยหนึ่งปล่อยไปแล้วแต่หนึ่งปล่อยไปให้กับสมาชิกในกลุ่ม วี ไอ พี ก่อนและหนึ่งจะแจกให้หน้าไลฟ์สดในวันนี้หนึ่งจะบอกลูกค้าว่าใครที่กลัวว่าเจ้ามือไม่รับหาที่แทงไม่ได้ลูกค้าจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดค่ะเพราะบ้านนี้รับค่ะ ถ้าวันที่เขาเปิดรับเขาจะแจ้งเลยว่าเขาเปิดรับสามารถแทงกับบ้านนี้ได้นะคะสามารถแทงกับบ้านนี้ได้เลยลูกค้าขาหนึ่งบอกเลยว่ารัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งไม่ขออะไรค่ะ ขอให้ลูกค้าหาบ้านที่เขาจ่ายจริงๆเอาไว้เล่น เข้าใจคำนี้ปะหาบ้านที่เขาจ่ายจริงๆเอาไว้เล่นงวดที่ผ่านมาบางคนถูกค่ะแต่ไม่ได้ตังค์ งวดที่ผ่านมาบางคนถูกนะคะแต่ว่าไม่ได้ตังค์แต่ถ้าใครบอกว่าฉันอยากได้บ้านที่ที่ที่แทงแล้วเขาจ่าย บ้านนี้ค่ะจิ้มเข้าไปเลยค่ะจะเป็นบ้านแม่กิมกี่นะคะ จะเป็นบ้านแม่กิมกี่นะคะจิ้มเข้าไปจะเป็นบ้านแม่กิมกี่เจ๊ ไม่ให้ ไปข้างบนได้อันนี้ไม่เอา ลุงอ่ะมันตื่นแล้วไปเรียกมันตื่นเดี๋ยว ใส่กระเป๋าดูดซับกระเป๋าดูดซับคือถ้าใส่ไม่พอต้องขออภัยนะคะเดี๋ยวจะทำไซส์ใหญ่กว่านี้ให้นะคะลูกค้า ใครที่กลัวหาที่แทงไม่ได้จิ้มเลยค่ะเอางี้นะคะ สามหมื่นห้าพัน คนดูเนี่ย ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งจะแจกรัฐบาลไทยให้ ใครที่อยากได้เลขธูปปู่ นะคะคือหนึ่งจะบอกว่าหนึ่งไม่มีการจุดเลขธูปปู่ก่อนเวลาที่หนึ่งบอกเอาไว้ที่จุดก่อนไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งขอพรปู่มาแบบนี้หนึ่งขอความเมตตาปู่มาแบบนี้หนึ่งมีความรู้สึกว่างวดนี้ปู่ต้องให้อีก นะคะปู่ต้องให้อีกหนึ่งก็ยังมีความมั่นใจเหมือนเดิม อาจจะ มากกว่าเดิมด้วยซ้ำ นะคะ เพราะ ไม่รู้อ่ะพูดไม่ได้ไม่พูดแล้วกัน สี่หมื่นหกพัน คนดู มีตัวหนึ่งที่ไม่ต้องซื้อ มันจะมีใครรอฮานอยรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวให้แคปฮานอยต่อเลยนะคะ เห็นไหมมองเห็นไหม อ่ะ สวัสดี สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนหนึ่งขออีก สี่พัน คนถ้าลูกค้าจิ้มจิ้มอีก สี่พัน คน หนึ่งจะเอาเลขธูปปู่ลงให้ในไลน์แอดนี้นะคะหนึ่งจะเอาเลขธูปปู่ลงให้ในไลน์แอดนี้วันนี้มีฮานอยมีลาวพัฒนาใครอยากได้แนวทางฮานอยและลาวพัฒนาสามารถขอได้ในที่ไลน์แอดนี้เลยสามารถขอได้ที่ไลน์แอดนี้เลยนะคะ ใครอยากได้ฮานอยและลาวพัฒนาสามารถขอได้ที่ไลน์นี้เลย